โอเค สวัสดีผู้เล่น Naraka ชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับผมเป็นไงกันบ้าง map ใหม่สนุกไหมเอ่ย ซึ่งหลังจากที่อัปเดตใหญ่มานะครับผมก็มีกิจกรรมให้ทำมากมายเลย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีกิจกรรม Easter Egg ที่แอบซ่อนเอาไว้ใน map ใหม่ด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำครบตาม หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยเราก็จะปลดล็อกรางวัลบางอย่างนั่นเอง โดยกิจกรรมนี้สามารถทำได้ทั้ง Quick Match ใน Rank Match หรือว่า Bot Mode ก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครชอบไขปริศนาเนี่ยก็สามารถไปลองทำเองก่อนได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้แล้วเนี่ยว่า Easter Egg เนี่ยปลดล็อกยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ Let's go ขั้นแรกนะครับให้เราทำการเลือกตัวละครมาตารินะครับผมเหตุผลว่าทำไมต้องเป็นมาตาริก็อยู่ในคำใบ้อันแรกเลยด้านบน ตรงที่ว่า God of Yang ซึ่งมาตาริเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความเกี่ยวข้องกับนก แล้วก็เผ่าของเธอเนี่ยก็บูชานกด้วยเช่นกัน ในตอนลงจุดเกิดเนี่ยให้เลือกไปที่อาเคเดียนะครับเพราะว่าเราจะไปแก้ปริศนาอันแรกกัน ซึ่งปริศนาข้อหนึ่งเนี่ยเราต้องไปหาสมบัติสีแดงก่อน ซึ่งในด่านเนี้ยก็จะมีสมบัติสีแดงสองอันก็คือเจดแดงกับดาบแดงใช่ไหมแต่เขาก็มีบอกว่า restore the gold seal นั่นหมายความว่าเราต้องไปหาเจดแดงก่อนนั่นเอง วิธีการหาเจดแดงก็คือเราต้องไปหาเหรียญที่อยู่ตามบ้านให้ครบเจ็ดเหรียญซึ่งเหรียญส่วนมากอาจจะวางอยู่บนตามตู้ หรือตามที่นั่งด้านหน้า หรืออาจจะอยู่บนต้นไม้ หรือตามหินกลางแม่น้ำหรือบนบัวก็ได้ เท่าที่ผมเจอเนี่ยก็ตามรูปนี้เลยครับ หลังจากที่เราได้เหรียญครบเจ็ดเหรียญแล้วเนี่ยเราก็จะทำการโยนเหรียญที่ตรงหินกลางแม่น้ำด้านล่าง หลังจากที่เราโยนเหรียญครบทั้งเจ็ดเหรียญแล้วเนี่ยไฟรอบๆก็จะจุดครบเจ็ดอัน หลังจากนั้นหินก็จะแตกออก เราก็จะได้เจดแดงมา เป็นอันเสร็จสิ้นปริศนาที่หนึ่งสำหรับปริศนาที่สองนะครับให้เราเดินทางไปยังซากปรักหักพังด้านซ้ายมือของอิมพีเรียม ซึ่งจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดเดียวที่มีสถานที่ลับซ่อนอยู่สำหรับปริศนาที่สามเนี่ยให้เรายิงไม้เผาไฟในการเปิดถ้ำออก external help ที่เขาพูดถึงนี่หมายถึงการใช้ต้นไม้ช่วยในการเปิดประตูนั่นเอง เมื่อเราเข้าไปในถ้ำเนี่ยเราก็จะพบสัญลักษณ์มูนเบนอยู่ ให้เราทำการใช้ emote ไหว้หรือว่า salute เนี่ยในการทำภารกิจสุดท้ายให้สำเร็จนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เราไหว้เสร็จเนี่ยสัญลักษณ์มูนเบนก็จะเปลี่ยนเป็นซันวิงสีเหลืองแทน แต่ว่าอันนี้ผมทำไปแล้วนะครับผมสัญลักษณ์มันก็เลยไม่เปลี่ยนเนาะทำได้ครั้งเดียว หลังจากนั้นก็ให้เราอยู่เล่นจนจบเกมห้ามกดออกนะครับไม่งั้นไม่ได้ของนะ ซึ่งของที่เราจะได้เนี่ยก็จะเป็น Dev Letter เนาะเป็นจดหมายจากทีมงาน ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไร แล้วก็จะได้ Achievement Dragon Seeker ที่หาได้เฉพาะกิจกรรมในช่วงนี้เท่านั้น โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม Easter Egg ของด่านใหม่เนาะถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณครับถ้าเกิดว่าใครมีคำถามข้อสงสัยหรืออะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกม Naraka นะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันครับ